งานจับสลากฟุตบอลโลกปี 2026 ที่คนทั้งโลกเนี่ยรอดูครับ ทุกคนอยากรู้ว่าชาติไหนจะอยู่ในกลุ่มไหน หวังว่าจะได้เห็นฟุตบอลมันๆ แบบตึงๆ ตั้งแต่รอบแรก แต่สุดท้ายครับทั้งงานมีแต่เรื่องดราม่าสุดวุ่นวายให้วิจารณ์ แทนที่คนเขาจะได้สนใจเรื่องผลการจับสลาก กลายเป็นต้องมานั่งดูฟีฟ่า PR ตัวเอง และประเด็นการเมืองซะอย่างนั้น ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ จับสลากฟุตบอลโลกที่ดราม่ามากกว่าผล ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุดฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วย และน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ ฝึกวินัยตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียน เชื่อฟังโค้ชเชื่อฟังครูทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มนมก่อนนอนด้วยนะจ๊ะ ฟุตบอลโลกปี 2026 ครับ คือทัวร์นาเมนต์ที่แฟนบอลเนี่ยต่างรอคอย ที่ผ่านมายังไม่มีการจับสลากทำให้เมื่อมันเริ่มขึ้นเนี่ย คนก็ต่างรอดูผลว่ามันจะมีแมตช์ระดับบิ๊กระดับดราม่าที่จะสร้างความมันคุ้มค่ากับการเฝ้ารอมาตั้งแต่รอบแรก แต่หลังจากพิธีเริ่มขึ้นทุกคนได้แต่อึ้งครับ อ้าปากค้างว่าฟีฟ่าครับ พี่จะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอ พิธีการเนี่ยไม่คุ้นเลยครับ สไตล์อเมริกาแบบจ๋าสุดๆ จนนึกว่าทำทีมเพื่อรับเจ้าภาพสหรัฐ แต่ที่ไหนได้ทั้งงานเนี่ย PR แต่ตัวเอง แถมยังมอบรางวัลฟีฟ่าสันติภาพ ให้กับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของอเมริกาด้วย มอบให้ซะก่อนที่จะมีชื่อในรางวัลใหญ่ที่เขาเก็งๆไว้อย่างโนเบลซะอีก ไหนจะพิธีกรที่เล่นมุกกันไม่เข้าเรื่อง จนงานเนี่ยยืดเยื้อคนดูก็อึดอัด เรื่องพวกนี้บดบังความตื่นเต้นของการจับสลากไปอย่างสิ้นเชิงครับ มันกลายเป็นข่าวใหญ่บนหน้าสื่อ ยิ่งกว่าผลจับสลากซะอีก ดราม่าในภาพรวมครับถูกพูดถึงในวงกว้าง สิ่งที่คนดูในงานเนี่ยเห็นกัน ไม่ว่าจะสื่อหรือว่าแฟนบอลทั่วไปก็มองเหมือนกันนะครับว่า การจัดงานครั้งนี้เนี่ยดูเอ็นเอียงไปทางสหรัฐอเมริกามากเกินไป จนเหมือนมองข้ามเจ้าภาพร่วมอีก 2 ชาติ นั่นคือแคนาดาและเม็กซิโก ไปจนดูเหมือนไม่ให้เกียรติ ไปให้ความสำคัญกับประธานาธิบดีจากฝั่งอเมริกาจนออกนอกหน้าทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยคือการไม่เคารพเจ้าภาพร่วมชาติอื่นๆเลยอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งมันก็ส่งผลต่อความรู้สึกของแคนาดาและเม็กซิโกครับ พวกเขาเหมือนไม่ได้รับความสำคัญ และไม่เหมือนตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าภาพเลย ดีไม่ดีอาจจะลุกลามเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในอนาคตก็ได้ อีกหนึ่งเรื่องครับที่คนดูบ่นกันหนักเลย คือพิธีกรในพิธีจับสลากครับ นั่นคือเควินฮาร์ตดาราตลกชื่อดัง เราอาจจะเคยเห็นเขาในหนังแฟรนไชส์หนังอย่างจูเมนจี้ในยุคใหม่ครับ ส่วนพิธีกรหญิงก็คือไฮดี้คลุมนางแบบชื่อดัง เราน่าจะเคยผ่านตาเธอจากการเป็นกรรมการ America's Got Talent สิ่งที่คนรู้สึกจากพิธีกรทั้งสองนี้ก็คือ ความน่าเบื่อตลอดทั้งงานหรือช่วงพักทั้งคู่จะพยายามสอดแทรกยิงมุกกันตลอด จนคนดูเนี่ยอึดอัดเพราะมันเนี่ยเป็นมุกที่ไม่ตลกเอาซะเลยครับจนพาคนดูเนี่ยทนไม่ได้ดราม่านี้เกิดจากความรำคาญและน่าเบื่อ จนภาพรวมของงานทำให้คนเนี่ยรู้สึกโดนยัดเยียดรายการแบบอเมริกันจ๋าเข้ามา มันเหมือนกับว่าฟีฟ่าไม่เข้าใจผู้คนเลย พวกเขาไม่ได้ต้องการอะไรแบบนี้เลย แค่อยากจะดูการจับสลากที่มันตื่นเต้น และศักดิ์สิทธิ์เพียงเท่านั้นก็พอแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นดราม่าแล้วคนแสดงความสนใจครับนั่นคือเรื่องของลีโอเฟอร์ดินานด์ที่พูดต่อหน้าโดนัลด์ทรัมป์ครับมันเป็นเหมือนการเปิดศึกทางวัฒนธรรมบนเวทีใหญ่ลีโอครับเป็นคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลมาแทบทั้งชีวิต เป็นตำนานทีมชาติอังกฤษและสโมสร manchester united ไม่มีใครที่ดูฟุตบอลแล้วไม่รู้จักเขาอย่างแน่นอนครับวันนั้นเนี่ยเขาได้รับเชิญขึ้นมาบนเวที ระหว่างที่เขาพูดกับพิธีกรและทรัมป์อยู่ เขาพูดถึงสิ่งที่เหมือนเป็นคำประท้วงครับ ที่ดูสุภาพแต่หนักแน่นเหลือเกิน เขาบอกว่าท่านครับ เราต้องหยุดเรียกกีฬานี้ว่า soccer ได้แล้ว ที่ที่ผมมาและคนส่วนใหญ่ที่นี้เรียกมันว่าฟุตบอล มันเป็นเรื่องที่คนทั้งโลกรู้นะครับว่าอเมริกันชนเนี่ยเป็นไม่กี่ชาติบนโลกครับที่เรียกกีฬาชนิดนี้กีฬาที่คนเกือบทั้งโลกเรียกมันว่าฟุตบอล แต่ชาวอเมริกันเรียกมันว่า soccer คำกล่าวนี้ถูกมองว่าเป็นการพูดอย่างมีชั้นเชิงครับบนเวทีที่ทรัมป์เองก็ไม่อาจปฏิเสธได้ทำให้ลีโอได้รับการยกย่องจากกลุ่มแฟนบอลสายอนุรักษ์นิยม บอกว่าพี่แกเนี่ยโคตรกล้าที่ท้าทายอำนาจขนาดนั้น แต่มันก็เป็นความชัดเจนครับที่ไม่ว่าใครที่เป็นเจ้าภาพ คนทั้งโลกก็ยังเรียกมันว่าฟุตบอลอยู่ดี ซึ่งในงานนั้นนะครับทรัมป์ต้องพูดแก้เก้อว่าสงสัยต้องหาชื่อใหม่ให้ NFL แล้ว เรื่องที่สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลมากๆ เรื่องหนึ่งในงานครับคือการวางตัวของฟีฟ่าตัวแทนขององค์กรนั่นคือจานนี่อินฟานติโนครับชายผู้เป็นประธานคนปัจจุบันของฟีฟ่าขึ้นสู่เวทีเพื่อกล่าวเปิดงาน งานที่แฟนบอลทั่วโลกให้การจับตามอง มีบุคลากรร่วมวงการเข้ามาในงานมากมาย แทนที่เขาจะพูดถึงความยอดเยี่ยม หรือความน่าตื่นเต้นของทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือกล่าวยกย่องเจ้าภาพทั้ง 3 ชาติ แต่มันกลายเป็นการพูดเพื่อ PR ตัวเองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับคำพูดที่คนโฟกัสคือวลีที่บอกว่าฟีฟ่าคือผู้ให้ความสุขอย่างเป็นทางการสำหรับมนุษย์ทุกคนบนโลกฮะมันเป็นคำพูดที่ฟังแล้วน่าเหวอมากๆครับเสียงในหัวเนี่ยมีแต่คำว่าความสุขอะไรวะมันเป็นคำกล่าวที่ดูเกินจริง และหลุดจากบรรยากาศมากๆ ดูเป็นการสร้างบุญคุณต่อคนอื่นเหลือเกินครับหลายคนที่แพ้เสียงในหัวก็ออกมาโพสต์และกล่าวประชดประชันในทันที ทุกคนบนโลกรู้ว่าที่ผ่านมาฟีฟ่ามีแต่ประวัติเสียๆเรื่องราวของการคอร์รัปชันการตัดสินใจที่มีแต่ข้อกังขา เรื่องสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในหลายสนามที่มีการแข่งขัน ผู้บริหารองค์กรที่ผ่านๆมามีแต่เรื่องอื้อฉาว มันทำให้คำพูดที่อินฟานติโนเนี่ยพูดออกมานั้น ดูเป็นคำพูดที่ไร้ยางอายเหลือเกิน มันเหมือนกับว่าฟีฟ่าขาดการตระหนักรู้ไม่ยอมรับความจริงโดยสิ้นเชิง มีแต่จะปั้นภาพลักษณ์ให้กับตัวเอง คิดจะประชาสัมพันธ์ให้ภาพลักษณ์มีแต่ความใสสะอาด ทั้งๆที่มันเป็นงานที่ควรให้เกียรติเกมกีฬาการแข่งขันที่คนรอคอย และดราม่าก็ดูจะรุนแรงขึ้นครับ เมื่ออินฟานติโนในฐานะฟีฟ่ามอบรางวัลที่เพิ่งคิดขึ้นมาใหม่อย่างไม่เคยมีมาก่อน นั่นคือฟีฟ่าสันติภาพ และไม่ได้มอบให้กับนักเตะหรือตำนานคนไหนครับ แต่กลับมอบให้กับโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของอเมริกา คนที่ทั้งโลกเนี่ยมองว่ามีความขัดแย้งสูงคนหนึ่งของโลก แถมอินฟานติโนสรรเสริญทรัมป์อย่างเปิดเผยด้วย ซึ่งเรื่องนี้ทั้งสื่อและแฟนบอลก็มองกันชัดเจนในทางเดียวกัน ว่ามันคือเรื่องการเมือง มีอย่างที่ไหนรางวัลคิดกันมาใหม่ แล้วมอบให้กับทรัมป์เป็นคนแรก มันเป็นการทำเพื่อหวังผลประโยชน์ในการจัดฟุตบอลโลกบนอเมริกาแน่ๆ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นหลักการของฟีฟ่าที่ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองล่ะจะว่ายังไง ที่ผ่านมามีข่าวพูดกันในเชิงเสียดสีว่าทรัมป์พยายามทำตัวไปวุ่นวายกับบรรดาชาติที่มีปัญหาระหว่างประเทศกัน ไม่ว่าจะรัสเซียกับยูเครน อิสราเอลกับปาเลสไตน์หรือแม้แต่ไทยกับกัมพูชา ที่เป็นแบบนั้นเพราะเขาอยากได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ทั้งที่ในความเป็นจริงเขาเองไม่ได้ใส่ใจกับการสร้างสันติภาพให้กับชาติอื่นสักหน่อยครับในเจอเรื่องการไม่เคารพเจ้าภาพชาติอื่นที่ไม่ใช่อเมริกายังดราม่าไม่พอครับยังมีเรื่องไม่เคารพประเทศอื่นอีกเพราะฟีฟ่าเลือกตำนานฮอกกี้น้ำแข็งอย่างเวนเกสกี้นะครับมาทำหน้าที่จับสลากเขาหยิบลูกบอลออกมาแล้วอ่านชื่อประเทศอย่างที่รู้กันครับฟุตบอลโลกรอบนี้มีชาติเล็กๆเข้ามาแข่งขันอยู่พอสมควรบางประเทศคนแทบไม่รู้จักกันเลยว่าอยู่ที่ไหนของโลกถ้าเป็นคนทั่วไปอ่านชื่อประเทศไม่ถูกต้องคงไม่มีใครว่าแต่พอเป็นคนที่อยู่ในงานอย่างเป็นทางการมันก็ไม่ควรมันคือการไม่ให้เกียรติอย่างร้ายแรงครับสำหรับชาติเล็กๆชาติอย่างคูราเซาไฮติหรือเคปเวิร์ดที่พยายามต่อสู้ดันด้นฝ่าฟันมาจนถึงตรงนี้ได้ไม่ใช่เรื่องที่ใครก็ทำได้ดังนั้นจึงควรได้รับความเคารพอย่างยิ่งอย่างน้อยๆการอ่านชื่อประเทศฝ่ายจัดก็ควรให้ข้อมูลกับคนจับสลากเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่สุดท้ายเรื่องที่ไม่ควรก็ยังเกิดดราม่าให้คนวิจารณ์จนได้ดราม่ายังดำเนินต่อไปครับขนาดงานจะจบยังมีเรื่องให้ดราม่าช่วงปิดงานฝ่ายจัดเปิดเพลง YMCA ขึ้นมาเพลงนี้เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักครับเพลงอมตะของวง Village People ความจริงเพลงมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับใครๆก็เคยได้ยินแต่ที่มันไม่โอเคเพราะในช่วงเกือบ10 ปีที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ใช้เพลงนี้ในแคมเปญหาเสียงของตัวเองจนมันกลายเป็นเพลงประจำตัวที่สื่อถึงฐานเสียงและกิจกรรมทางการเมืองของทรัมป์อย่างแยกไม่ออกแถมทรัมป์ยังมีท่าเต้นประจำตัวในเพลงนี้และเขาก็เอามาเต้นในตอนที่เพลงนี้ขึ้นในช่วงจะปิดงานอีกด้วยการเปิดเพลงนี้การที่ทรัมป์เต้นท่านี้ตอนหาเสียงมันจึงถูกตั้งคำถามเรื่องการข้ามเส้นแบ่งระหว่างกีฬากับการเมืองเรื่องที่ฟีฟ่าพยายามวางท่าทีห่างจากการเมืองมาตลอดยิ่งดูก็ยิ่งแย่ตอกย้ำภาพที่ว่างานนี้เนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อ PR ตัวเองและสร้างภาพให้กับทรัมป์จนงานจับสลากที่คนเฝ้ารอเหมือนเป็นงานชุมนุมหาเสียงของทรัมป์ไปแล้วดังนั้นสิ่งที่ฟีฟ่าทำมันคือการไม่วางตัวเป็นกลางและยังเข้าหาทรัมป์อย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในงานจับสลากครับมันดราม่าอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน4 ปีมีแค่ครั้งเดียวแทนที่จะทำให้ดีทำให้ไร้ที่ติกลับมีแต่เรื่องให้คนวิจารณ์กันจนเละเทะไปหมดขนาดงานจับสลากยังเป็นแบบนี้ทำให้คนเริ่มห่วงแล้วว่าถ้าถึงเวลาที่ฟุตบอลโลกเนี่ยจัดขึ้นจริงๆที่อเมริกามันจะออกมามีสภาพไหนกันแน่แต่อย่างไรก็ตามครับไหนๆคนเราก็พูดถึงงานจับสลากแล้วจะไม่พูดถึงผลก็คงไม่ได้ดังนั้นนอกจากจะดราม่าแล้วนะครับไปดูผลกันหน่อยดีกว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 ครับจะแบ่งเป็น 12 กลุ่ม กลุ่ม A ถึง L ผู้ชนะ 2 อันดับแรกของกลุ่มครับจะเข้ารอบไป รวมถึงอันดับที่ 3 ที่ดีที่สุด 8 ทีมครับจะได้เข้ารอบด้วย แต่ก็ต้องบอกว่าการจับสลากยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะตอนนี้ Play Off โซนยุโรปกับ Play Off ทวีปยังคงแข่งไม่จบ แต่ก็มีการเว้นที่ไว้ให้เรียบร้อยเลยครับเริ่มกันที่กลุ่ม A ครับประกอบไปด้วยเจ้าภาพร่วมครับเม็กซิโกเกาหลีใต้แอฟริกาใต้และทีมจากเพลย์ออฟยุโรปสาย D ครับซึ่งตอนนี้ก็มีเดนมาร์กเช็กเกียไอร์แลนด์และนอร์ทมาซิโดเนียก่อนหน้านี้ครับเกาหลีใต้กับเม็กซิโกเคยอยู่กลุ่มเดียวกันมาเมื่อตอนบอลโลกปี 2018 ตอนนั้นเนี่ยเม็กซิโกชนะไป 2-1 ส่วนเกาหลีใต้ตกรอบแรกขณะที่แอฟริกาใต้หลังจากเป็นเจ้าภาพเมื่อปี 2010 แล้วเนี่ยนี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่พวกเขากลับมาเล่นฟุตบอลโลกได้สำเร็จ กลุ่ม B ครับเจ้าภาพร่วมแคนาดา มีกาตาร์สวิตเซอร์แลนด์และทีมเพย์ออฟยุโรปสาย A ครับซึ่งตอนนี้มีเวลส์บอสเนียอิตาลีและไอร์แลนด์เหนือ ตอนนี้สวิตดูจะแข็งแกร่งที่สุดครับแต่จุดน่าสนใจคืออิตาลีที่รอการเพย์ออฟทุกคนหวังให้พวกเขาเนี่ยกลับมาเล่นในฟุตบอลโลกได้ ซึ่งถ้าเข้ามาแล้วอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปสูงเลยทีเดียว ส่วนกลุ่ม C ครับประกอบไปด้วยบราซิล โมร็อกโก ไฮติ และสกอตแลนด์ บราซิลในฐานะแชมป์โลก 5 สมัย หวังทำผลงานที่ดี แต่การเจอกับโมร็อกโกที่เป็นชาติแอฟริกาที่ผลงานดีที่สุด เข้าไปได้ถึงรอบรองเมื่อปี 2022 ก็ไม่ง่ายครับ แม้ว่าจะยังไม่เคยเจอกันในฟุตบอลโลกมาก่อน การเจอกันจึงน่าสนใจไม่น้อยครับ กลุ่ม D นำโดยเจ้าภาพสหรัฐอเมริกา ปารากวัย ออสเตรเลีย และทีมเพย์ออฟโซนยุโรปสาย C ครับที่ตอนนี้มีสโลวาเกีย โคโซโว ตุรกี และโรมาเนีย ความน่าสนใจของกลุ่มนี้ครับค่อนข้างเบาสำหรับเจ้าภาพ น่าจะผ่านไปได้ไม่ยากเกินไป แต่พวกเขาก็มีประวัติศาสตร์ในฟุตบอลโลกร่วมกับปารากวัยอยู่ครับ พวกเขาเคยอยู่กลุ่มเดียวกันในฟุตบอลโลกปี 1930 ซึ่งก็คือฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์และเป็นครั้งเดียวครับที่เคยอยู่ร่วมกลุ่ม และเจอกันในรายการนี้ ครั้งนั้นอเมริกาชนะไป 3-0 กลุ่ม E ครับนำโดยหนึ่งในทีมตัวเต็งอย่างเยอรมัน คูราเซา ไอวอรี่โคสต์และเอกวาดอร์ แน่นอนว่าเยอรมันคือเต็งหนึ่งของกลุ่ม พวกเขาเป็นแชมป์โลก 4 สมัย แต่ผลงานในคราวที่แล้วทำได้ย่ำแย่และตกรอบแรก จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหมือนการกู้หน้าให้ตัวเองด้วย กลุ่ม F ครับประกอบไปด้วยเนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น ตูนิเซีย และทีมเพย์ออฟในโซนยุโรปสาย B ตอนนี้จะมีสวีเดน ยูเครน โปแลนด์ และแอลเบเนีย นั่นทำให้ไม่ว่าใครจะเข้ามากลุ่มนี้ดูมีความสูสีสูงมากๆครับ และอาจจะต้องวัดกันถึงนัดสุดท้าย โดยที่ญี่ปุ่นกับเนเธอร์แลนด์เคยเจอกันมาก่อนตอนฟุตบอลโลกปี 2010 รอบแบ่งกลุ่ม ตอนนั้นเนเธอร์แลนด์ชนะไป 1-0 จากเวสลีย์ชไนเดอร์ ซึ่งก็ถือว่านานมากๆแล้วครับ แถมในอดีตญี่ปุ่นกับเนเธอร์แลนด์ยังเคยมีประวัติศาสตร์กันในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับที่ญี่ปุ่นเคยเข้ายึดครองอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์ในสมัยนั้นด้วย กลุ่ม G ครับ มีเบลเยียม อิหร่าน อียิปต์ และนิวซีแลนด์ ถือเป็นกลุ่มที่น่าสนใจทีเดียวครับ เพราะนอกจากเบลเยียมที่น่าจะผ่านเข้ารอบได้ไม่ยากแล้วเนี่ย อิหร่านกับอียิปต์มีโอกาสสูงมากครับที่จะได้ผ่านไปสู่รอบต่อไป เพราะที่ผ่านมาทั้งคู่ยังไม่เคยผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้มาก่อนเลยทำให้นี่อาจจะเป็นกลุ่มที่มีการแข่งขันไม่สูงนัก แต่ก็คาดเดาได้ยาก กลุ่ม S ครับเป็นกลุ่มที่แน่นพอสมควรเพราะมีสเปน อุรุกวัย ซาอุ และหมู่เกาะเคปเวิร์ดที่บอกว่าแน่นเนี่ยเพราะสเปนกับอุรุกวัยเคยเป็นชาติที่เคยเป็นแชมป์โลกมาแล้ว ซึ่งครั้งสุดท้ายที่สเปนอยู่ในกลุ่ม S นั่นคือปี 2010 ครับที่ได้แชมป์โลกด้วย นอกจากนี้ในหน้าประวัติศาสตร์โลก พวกเขาเคยเป็นคู่กรณีกัน สเปนเคยเป็นชาติที่ใช้อำนาจจักรวรรดิและปกครองอเมริกาใต้เกือบทั้งทวีปทำให้ชาติเหล่านี้ยังใช้ภาษาสเปนอยู่ในปัจจุบัน และต้องดิ้นรนสู่อิสรภาพในภายหลัง ส่วนซาอุเป็นชาติที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้เมื่อปี 2022 ขณะเดียวกันเคปเวิร์ดก็เพิ่งมาเล่นเป็นครั้งแรกด้วย กลุ่ม I ครับประกอบไปด้วยฝรั่งเศสเซเนกัลนอร์เวย์และทีมเพย์ออฟข้ามทวีปสายที่ 2 ครับ ที่ตอนนี้มีซูรินัมโบลิเวีย และอิรัก นี่เป็นการเจอกันของเซเนกัลกับฝรั่งเศสอีกครั้งครับ เพราะพวกเขาเคยเจอกันมาเมื่อปี 2002 ที่ฝรั่งเศสเป็นแชมป์เก่าแต่แพ้เซเนกัล 1-0 ตั้งแต่นัดเปิดสนามทำให้นี่เนี่ยมีความหมายมากๆ ไม่ใช่แค่นั้นครับ ในประวัติศาสตร์เซเนกัลก็เคยเป็นดินแดนอาณานิคมของฝรั่งเศสมาอย่างยาวนาน 300 ปี ฟุตบอลจึงเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ชาติอย่างเซเนกัลจะได้เอาคืนบ้างเหมือนกัน กลุ่ม J ครับก็มีทีมใหญ่อย่างอาร์เจนตินาที่เป็นตัวเต็ง นอกจากนี้ก็มีจอร์แดน ออสเตรีย และแอลจีเรีย แน่นอนว่าอาร์เจนตินาแชมป์เก่าและแชมป์โลก 3 สมัย เป็นหนึ่งในทีมตัวเต็ง และถูกมองว่าเป็นงานเบาของแชมป์เก่าด้วย เพราะนี่น่าจะเป็นกลุ่มที่ดูจะไม่สูสีกับอาร์เจนตินาเลย ยกเว้นออสเตรียที่น่าจะสร้างความลำบากให้บ้าง แต่สุดท้ายแชมป์เก่าก็ไม่น่าจะขัดข้องอะไรกับการเข้ารอบครับกลุ่ม K ครับประกอบไปด้วยโปรตุเกส อุซเบกิสถาน โคลัมเบีย และทีมจากเพลย์ออฟข้ามทวีปสายหนึ่งครับ ตอนนี้มีนิวคาเลโดเนีย จาเมกา และดีอาร์คองโก โปรตุเกสและโคลัมเบียมีโอกาสแย่งชิงการเป็นแชมป์กลุ่มกันมากๆครับ ดังนั้นการเจอกันเองจึงน่าสนใจ และหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าถ้าโปรตุเกสเป็นแชมป์กลุ่ม ส่วนอาร์เจนก็เป็นแชมป์กลุ่ม J ไปด้วย มันก็มีความเป็นไปได้ครับที่โรนัลโดกับเมสซี่จะเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกหนนี้กลุ่ม L ครับมีอีกหนึ่งทีมเต็งอย่างอังกฤษที่มีเพื่อนร่วมกลุ่มครับนั่นคือโครเอเชียกานาและปานามา ถือว่าเป็นอีกกลุ่มทีมที่ตึงเหมือนกันครับอังกฤษกับโครเอเชียเนี่ยเคยเจอกันมาในฟุตบอลโลกปี 2018 รอบรองชนะเลิศซึ่งวันนั้นโครเอเชียชนะเข้าไปชิงชนะเลิศได้ ดังนั้นอังกฤษน่าจะพยายามเอาคืน ส่วนกาน่าก็มีความแข็งแกร่งและดีพอจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกัน และมีกรณีคล้ายๆกันกับของฝรั่งเศสและเซเนกัลครับเพราะอังกฤษก็เคยเป็นชาติที่เป็นเจ้าอาณานิคม เคยครองกาน่าในยุคที่มีการค้าทาสซึ่งมันอาจจะเป็นการต่อสู้ทางประวัติศาสตร์ก็ได้เหมือนกัน นี่คือ 12 กลุ่มครับที่เตรียมฟาดกันหนักๆในฟุตบอลโลกปี 2026 นี้ น่าติดตามมากๆ ทั้งเรื่องฟุตบอลและดราม่าเลยครับ เตรียมตัวรับความมันที่พร้อมระเบิดแล้วในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ